ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ตรวจเยี่ยมสถานการณ์อุทกภัย เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม
กรมโยธาแจ้งว่าเรา ได้
2565 ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่พร้อมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ตรวจเยี่ยมภารกิจป้องกันอุทกภัยและการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีพร้อมทั้งพบปะหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เพื่อรับทราบสถานการณ์น้ำในปัจจุบันและประเมินสถานการณ์ที่อาจจะเกิดอุทกภัยในจุดเสี่ยงต่างๆรวมถึงหารือในการวางแผนแนวทางการป้องกันและการให้การช่วยเหลือซึ่งกองพลทหารปืนใหญ่ได้ประสานกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดโดยพร้อมจะสนับสนุนชุดบรรเทาสาธารณภัยทั้งด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีในโอกาสนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลของหน่วยพร้อมทั้งกำชับให้กำลังพลของหน่วยปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนให้เต็มกำลังความสามารถ
กรมโยธาแจ้งว่าเรา ได้เซ็นสัญญา กับเป็นผู้รับเหมานะครับแต่เขาจะมาสร้างดำเนินการในปี
เขียวแนบกับท่านนะครับรนส00ปี54เนี่ยคือเส้นสีแดง โผล่ที่ 13.07 ครับกำแพง
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่